สวัสดียามเช้าจ้า
เดินทางไปทำงานด้วยรถเมล์ไปแบบนี้ทุกวัน คนไม่ค่อยมีหรอก แต่แดดดีดีนะ Corona ยังอยู่ โอเคจ้า วันนี้ไปทำงานนะจ๊ะ
เดินรับลมไปเรื่อยๆประเดี๋ยวก็ถึงที่ทำงาน ยืดเส้นยืดสายไปหน่อยๆก่อน เดี๋ยวถึงที่ทำงานก็ลุยได้เลย ช่วงนี้ปลดล็อกแล้วก็ทำงานได้ แต่ก็ไม่ค่อยเยอะนะลูกค้ามีน้อย ก็มีตามนัดแหละ ก็ไม่ได้มาทำงานทุกวันหรอกมาวันเว้นวัน ก็พอได้ แต่วันนี้แดดดีหน่อย แต่วันไหนจะปิดอีกก็ไม่รู้เนาะ ทำใจไว้แล้วล่ะ ทำใจไว้รอเลยอะ ป่ะ เดี๋ยวพาชมวิวนะเพื่อนๆ ข้างๆร้านมีที่เทส Corona ขึ้นลิฟต์กันเลย
Hallo Chef, guten Tag. Hi.
Hallo.
Hier meine Chef. Dann da.
ไปจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวพาไปดูทางเข้า แต่เพื่อนๆร่วมงานกำลังทำงานอยู่ถ่ายไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเจอลูกค้าปีแตกยุ่งอีก ก็เลยได้แต่ถ่ายทางเข้ามาฝากเพื่อนๆนะจ๊ะ ขอให้มีความสุขกับการทำงานนะจ๊ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะจ๊ะ ไว้เดี๋ยวจะหาภาพวิวสวยๆมาฝากนะจ๊ะ คลิปนี้ก็เอาที่ทำงานมาให้เพื่อนๆดูกันแก้เหงาไปก่อนนะจ๊ะ เอาไว้เดี๋ยวรอบหน้าจะหาอะไรมาให้เพื่อนๆดูนะ ขอบคุณมากที่ติดตามและรับชม ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊าย